เอาละครับคลิปนี้นะครับเจอกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ นะครับ ฝาบนของ Samsung นะครับ อาการก็คือมันขึ้น code 4C นะครับผม ตัวนี้นะครับหยอดแล้วนะครับเดี๋ยวรอขึ้น 4C ก่อนนะครับ เราจะดูกันว่า 4C เป็นเพราะอะไร น้ำไม่ยอมเข้าถังเลยนะครับเวลาลงไปแล้ว นะครับ แต่ไม่มีน้ำเข้าถัง นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะขึ้น 4C เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะไม่รอให้ขึ้น 4C นะครับแต่ผมจะพาไปดู ด้านหลัง นะครับวิธีการตรวจเช็คกันเลย ครับ ไปดูด้านหลังเครื่อง ครับ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้น นะครับ ง่ายๆเลยก็คือตัวนี้นะครับนี่ไฟยังเปิดอยู่ ผมถอดสายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดด้านนี้ออก นะ แล้วถอดตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก๊อกน้ำเปิดอยู่แล้วนะครับนี่สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ มันจะมีรอยแตกอยู่ นะ มันเลยดูดน้ำไม่เข้า นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลอง ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่แตกนะครับ ฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้แตกนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่แตกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา ฝั่งที่ไม่แตกนะครับมาเสียบ นะครับ น้ำจะออก นะครับแต่ฝั่งที่แตกนะครับไม่มีผลอะไร นะครับ ตัวนี้คือ โซลินอยด์เสียนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนโซลินอยด์ นะครับ มันแตกยังไงดูตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับตรงนี้มันแตกอยู่ นะครับ ตัวนี้ขึ้น หน้าเครื่องขึ้น 4C แล้วนะครับเห็นไหม หน้าเครื่องขึ้น 4C แล้วนะครับ ผมทำให้ดูก่อนที่มันจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ โซลินอยด์แตกเป็นทางเลยนะครับ มันก็เลยทำงานไม่ได้ ครับ เราก็เลยทำการเปลี่ยนโซลินอยด์ใหม่ อันนี้ของเก่าออกไปนะครับ แล้วเอาตัวใหม่เข้ามา ตัวใหม่เช็คดูแล้วนะครับไม่แตกแล้วก็ใส่เข้ามาสวม วิธีใส่นะครับพยายามดูล็อกตรงนี้นะฮะ ใส่ตรงล็อกเพราะถ้าเกิดใส่ไม่ตรงล็อกในน้ำจะรั่วนะครับ ใส่ตรงล็อกเสร็จปั๊บเราก็สวมครับ สองข้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อตก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จนะครับ ลองทำการหยอดใหม่ นะครับผม นี่ นะครับ รอช่างภาพแป๊บหนึ่งครับ ครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนโซลินอยด์ น้ำไหลเข้าเรียบร้อยนะครับ เครื่องสามารถทำงานได้ปกตินะครับผม นะครับ ถ้าเป็นของ บางแบรนด์นะครับ อาจจะ ถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ แต่ของ Samsung นะครับ ถ้ามาอย่างนี้นะครับ แตกอย่างนี้ เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเปลี่ยนครับผม โอเคนะครับ ไงฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ